ตอนนี้ก็เดินออกจากป่าแล้วนะคะ มาสี่เหลือสองค่ะ <laughs>
อืม เยอะสอง
มาสี่เหลือสอง เขาคือประสิพากันย่างเร็วแท้
จังว่าเขาออกมาไปกันดิ เห็ด เขาตัดหิน
เห็ดอะไร โอ้
เขามาตัดหินแท้
ข่อยตัวนั้นยายข่อยไปเบิ่งแล้วตอนเฮาเข้าไป
นี่
เออ มันดอกใหญ่มันอันข่อยก็ไปจับเบิ่งแล้วมันข่อยเลยบีเบิ่งมันเป็นแมงข่อยก็เลยบ่เอา
นี่
คันมันบ่แมงข่อยสิเอาอยู่ เพราะว่าจำได้ โอ้ย พากันได้พูละนิดพูละหน่อยเนาะค่ะเนาะ หมากอันแดงๆนี่ก็กินได้ด้วยนี่จ้านี่ เห็นป่ะจ้าแดงๆ
ชิสบาย
เนาะ ที่เทสบายป่ะติ
อืม
มาหอดถนนแล้วจ้า กสิขอ จบคลิปไปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ มีคลิปสั้นๆมาฝากเพราะว่า นั่นเด็นั่นไงต่อ ต่อ
ตัว ฮะ ก็พอออกมาก็มาเจอเห็ดอีก ไม่ใช่สูได้เต็มตาหรอ เออ
อู้เต็มคัก
เต็มตาจ้อย
คัน
ไม่ใช่สูได้เต็มตาเลยนั่นเต็มตาอัดยอดเนี่ย
เสีย เสียยายพิน โอนเสียยายจันอัน
ยายพินไปไสล่ะสู ฮะ ต่อยายพินเด้
โอ้ เราไปเก็บหน่วยเอ่อเทศบาลบ่ เราขี้ข้านถามหมู่เฮาเราก็เลยไปเก็บถาละมั้ง
ออกมาไม่เจอเห็ดเหลืองอยู่กลุ่มนึงแล้วหั่น อืม เบิ่งยังไม่ได้ซื้อรถทายรูปไว้อยู่ ที่ตะไบเบิดแต่แถวนี้แม่นเบิด
อย่าพินไป
ได้อีหลีบ่ได้สัวเที่ยวกันสิสู
เอาก็ได้ตัวเนาะ ได้จุ่มหนึ่ง
นี่เอาเอามาตัดขาใส่เห็นไหมไอ้ต่อต่อตัดขาเอาต่อเอา
ยายจัน ยายจันบ่ ยายจันบ่เอา
เธอตัดขาเอา ตัดขาเอาเห็ดเหลืองน่ะเธอเอาไปกิน
เออ
เออเอาเองเพราะต่อจะตำน้ำพริก
เก็บเอา
ต่ออันของต่อต่อเอารถนั่นอันพี่สิเอาไปกินก็จะพี่ดอกอันนี้
เราจะ
ตัดขาเอาเห็ดเหลือง
ต่อจะไปตัดขาเหลือง ของพี่จันเยอะแล้วไงนางเบื่อแล้ว
เออ
ตัดขาออกในสู
สองคนนี่เงียบเงียบเงียบเห็นเห็ดแล้ววะ
เออเห็นเห็ดอีก
หลายปะ
พอประมาณนี้
ก็ ก็ได้น้อยนึงอยู่นี่คันแม่นบ่ได้ป้าว่าหันข่อยบ่ได้เลยเห็ดเหลือง
แม่นปะ
เออน่ะ
ที่สิออกมานะ
น่ะเออน่ะ เนี่ยเขาได้ไปแกงอยู่ย่ายนี่
ป๊า ดดอกงามแท้วะ
นี่
เออ
เขาได้ไปแกงอยู่ปะป้าดยายเขียวอันอันเขียวเขียวเจ้าก็เอานะนั่นหน่วยอันนี้
ขอจะไปกินพริกเกลือ
เอาไปกินสม
เออ
ไปเก็บลูกแดงๆเงี้ยข่อยบักหลาย
เออในบวกกันไปกูยังกี่แตกแค่แบบนี้
ก็สิไปกินไปแกงเฮี้ยนไปกินเฮี้ยนได้พี่กินเขาแล้วจังสิมีบ้านกับบ้าน
อืม
เอาไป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  เอา
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเขาตัดขาก่อน
อืมจะรีบอืม
นี่หนากลับมาบ้าน กลับมาบ้านแล้วมานั่งเก็บเห็ดเจ้าเก็บเห็ดเจ้าคือบ่ตัดขาออกไปตั้งแต่ในป่าแล้วพี่จัน
พี่ ตั้งเที่ยพี่ก็ตัดอยู่หันพี่มีเวลาพี่
โอ้ยกลับไป
อันนี้
มีเวลาพี่ก็บ่ตัด
ต่อ ต่อกับเบิ้งเราเนี่ยเราก็เฮ็ดคือเราล่ะ
โอ้ยตาย ถ้าบ่ถ้าบ่ถ้าแม่นเราบ่อย่าว่าแล้วถ้าบ่แม่นเราบ่ได้เห็ดกันเด้อมื้อนี้
อืมเนี่ย
ก็อยากว่าก็ว่าแล้วแต่ความคิดของมนุษย์ดอกมนุษย์มีความคิดหลายอย่างเป็น
นี่ปาก
แม่น
หยังดอก
ซุมีปาก
อืม
เอาว่าหันนี่เฮ็ดกองนี้ได้ก็ย้อนเราได้นี่
อืมซุมีปากกัน
นี่
โอ้พ่อกัน
ยังไง
ออกมานี่
เออ
นี่ อืม
มนุษย์มีความคิดแบบแปลกๆดอก
อืมอืม คิดบ่คือกัน
แล้วแต่ความคิดเขาเถอะลบไม่ลดเขาดีซอยไป
ด่าไป
ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
โอเคนะคะเนาะ ก็จะขอจบคลิป
เขาจะบีบแต่ใส่ทกไปก็
ไว้แค่นี้นะคะ
เอาลูกตาเจ้านี้ไหมนะ ตั้งเท
ไปพอแล้ว
ไป
เอาให้มันเบิดเบิดไหม
ก็หยุมใส่รถต่อ ผู้หิวก็หิว
ผู้ใดหิวนั่นน่ะ
ก็จะสู้
ไว้เจอ
หิวแล้ว กินน้ำลายไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็
ดอกงามๆเป็นว่าเอา
มีได้กันแค่นี้นะคะเนาะ
อันใดใส่
เออ
กระต้าน้อยก็ได้กับเต็มเนาะค่ะเนาะ
ขนาดอยู่ในตากูเลยดินี่สู้ยังเสกู
เออเกือบเต็มเลย
ใส่
บอกอยู่เออ
อันนี้ข่อยบ่กิน
เห็ด
อันนี้บ่แม่นเห็ดเหลืองตินี่สูเ
โอ้แม่นอยู่แม่นอยู่
เออ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอ้าวยายพินยกมือ
ฮ้อเออ ปฏิตัว หมู่นี่บ่แม่นตินี่เก็บเอา
bye bye นะ
บ๊ายบาย ค่ะพบกัน
bye bye ค่
นี่ดอกนึงเนี่ย
คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ะจ้า bye bye